ไหนเหมือนแม่คนไหนเหมือนพ่อค่ะทุกคนนี่ อันนี้ลูกชายค่ะน้องโซ
ลูกสาวค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่นะคะ
โซพัชระค่ะ
โมเน่พัชรมนค่ะ
<laughs> โอ้ยวันนี้
หนูชอบทำลิ้นจุกปากนะคะ
<laughs> ถ้าหนูถ่ายรูปหนูจะลิ้นจุกปากทันทีนี่ ผมหล่อเท่ครับ ผิวสองสี
โบหนูสวยไหมคะ
<laughs>
หนูหน้าฝรั่งนะคะ ไม่รู้ว่าไปได้เชื้อฝรั่งจากใครมาค่ะ
ตอนนี้น้องก็อายุได้เก้าวันแล้วนะคะ
เออ
นี่ออกมาจากท้องไปเลยค่ะทุกคนแซกลองใส่เข้าไปดิ โอ้โห
อ๋อนี่ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ แต่หัวเขาอยู่ข้างล่าง
ไม่นี่ผู้ชายก็อยู่อย่างนี้
หัวเขาอยู่อย่างนี้
ว้ายลูก ไม่ใช่ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อก็โตแล้วค่ะ เก่งมากเลยวันนี้ถ่ายรูปทารกมานะคะ เขาบอกว่าต้องถ่ายน้องอะประมาณแบบก่อนสิบห้าประมาณสิบห้าวันถึงเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจะได้แบบเป็น
อืม
feel แบบ baby ทารกแล้วจะได้เก็บให้เขาดูตอนโต คนไหน คนไหนเหมือนเมย์สรุปเร็วๆอ่ะเราเร็วคนไหนเหมือนเมย์
ก็ดูก็รู้อ่ะ
หืม
ไม่มีอะไรเหมือนแบ็คเลย
<laughs>
ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่
เหมือนเขาบอกว่าลูกเขาบอกว่าลูกสาวเหมือนแซกนี่
ตรงไหนวะ ตรงไหนครับ
เขาลูกชายเหมือนคุณแม่ ลูกสาวเหมือนคุณพ่อ
ตรงไหนเหมือนครับ
วันนี้เมย์ก็มีถ่ายแบบทารกเก็บไว้ให้น้องโซแล้วก็โมเน่แฝดจิ๋วของเราไว้ดูตอนโตค่ะ น่ารักมากๆค่ะทุกคน คือเมย์เข้าใจคนมีลูกแล้วว่าเราจะแบบหลงลูกเราสุดๆ ที่เมย์ก็คลอดมาได้แบบเก้าวันแล้วนะ แต่แบบเป็นเก้าวันที่เมย์รู้สึกว่าเมย์มีความสุขมาก ที่เมย์ได้แบบคลอดเขาออกมาค่ะ คือตอนที่เมย์ท้องอะเมย์ก็มีความสุขแล้วนะ แต่พอคลอดออกมามันรู้สึกว่าแบบมันเติมเต็มทุกๆอย่าง ไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายจริงๆค่ะ การได้รับบทบาทใหม่เป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อครั้งนี้นะคะ แบบเมย์กับแซคแบบมีความสุขที่สุดในชีวิต
ไม่ไปดูลูกเหรอ
แต่งหน้าก่อนนะ
น่ารักมากครับ ลูกอะ
เนี่ยต้องโพสแต่รูปลูก
เมย์ก็ได้คลอดลูกแฝดชายหญิงมานะคะ ชื่อน้องโซเป็นผู้ชายค่ะ ส่วนโมเน่เป็นผู้หญิงนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้ เป็นการตั้งท้องที่แบบครั้งเดียวจบ ก็คือคนหนึ่งผู้หญิงเหมือนพ่อ
ใครวะ
ลูกชายเหมือนแม่อันนี้คือเสียงส่วนมากนะ
คนแน่นอน
แต่เราก็ยังมองว่าแบบ
แลบลิ้นทันที
ลูกสาวก็เหมือนเรานะ ลูกชายก็คือทั้งสองคนน่ะมาทางบ้านเมย์หมด มาทางตระกูลเมย์หมดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าแบบผู้หญิงเหมือนคุณพ่อเหมือนแซกมาก ส่วนลูกชายก็คือจะมาเหมือนฝั่งคุณตา แล้วก็มาฝั่งเหมือนพี่ชายเมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่กันยังไงในท้องเนี่ย นี่ตอนนี้ยังตัวเล็กกว่าตอนอยู่ในท้องอีกนะ
วันนี้นอกจากจะถ่ายรูปเจ้าแฝดแล้วเนี่ย เราก็ยังมีถ่ายรูปครอบครัวเก็บไว้ดูตอนโตด้วยค่ะ อะไรที่สามารถบันทึกความทรงจำดีๆไว้เนี่ยเมย์ก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกดูทั้งหมดอ่ะ เพราะว่ารุ่นเมย์ยุคเมย์อ่ะโอ้โห คือเมย์ไม่มีความทรงจำไม่มีแบบ memory อะไรตอนเด็กเลย
พ่อ
พอเรามีลูกอ่ะ
พ่อจ๋า
เราก็จัดให้ค่ะ
พ่อมาเดินพ่อเดินมาดูตรงนี้ น่ารัก น่ารักมาก หนูเก่งมากเลืยเก่งมากเลย
อ ม
รับงานนะครับ เออรับงานนะคะอุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักอันเนี้ยอยากดู
อืม
แม่อวดผลงานดิ
หลงลูกสุดๆบอกเลยวันนี้แฝดเก่งมากแฝดทำให้รู้ว่าแบบ
นี่ให้ตาตาดู
เขาสู้งานเขาเก่งเขาเก่งตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเก่งตั้งแต่แบบ
เฮ้ยนี่นี่นี่
เขาทำให้เราคลอดได้ตามกำหนดเขาไม่ดื้อไม่ซนอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยไม่รู้จะ
ยิ้มแบบเหมือนอยู่ในอยู่ในฟิล์มอ่ะ
อยู่ในท้อง
รักลูกรู้สึกว่าเป็นอภิชาติบุตรมาเกิด
เอออยู่ในท้องอ่ะ นี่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 
ตั้งแต่มีเขาอะไรอะไรก็ดีขึ้นอ่ะทุกคนดูดิลูกแบบน่ารักมาก
เลิศ ตัวคลอดบุตรชมพู่อารยา ชมพู่อารยาคลอดบุตรถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวแม่ให้ไปกินนมแล้วนะเข้าเต้ากันดีกว่าจุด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 
เดี๋ยวรอชมผลงานเลยนะครับ
แอบเอารูปเจ้าแฝดบางส่วนมาโชว์ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างน่ารักเหมือนที่เมย์บอกไหม